เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
บริษัทอาริยาฟิล์มจัดเต็มแถลงข่าวบวงสรวงภาพยนตร์ Bad Social เกมล่าตาย ได้ฤกษ์บวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับภาพยนตร์ Bad Social เกมล่าตายอำนวยการสร้างโดยคุณหนึ่งภาณุวัฒน์ เชษฐรตานนท์ผลิตและจัดจำหน่ายบริษัทอาริยาฟิล์มจำกัด ที่ขนทีมนักแสดงอินดี้อินทัช หลงซื่อลี จิงจังวัศพล ไออธิชนัน บิ๊กทองภูมิ วอจิราวัฒน์ก๊อตสุทธิรักษ์มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เพราะฉะนั้นเตรียมล้างตารอ Bad Social เกมล่าตาย พร้อมเข้าฉาย 9 มีนาคม 2566 นี้ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคืออาจารย์เนี่ยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะสร้างภาพยนตร์อยู่แล้วอันนี้ก็เลยมาปรึกษากับทางอาริยาฟิล์มนะครับคนนี้ก็เลยว่าเอ๊ะเราอยากสร้างหนังอะไรที่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นลับ ลับลับซ่อนเงื่อนคราวนี้เราก็เลยได้บทละครของเรื่องนี้มาซึ่งชื่อว่าเกมล่าตายซึ่งอาจารย์มองว่าพล็อตเรื่องมันเป็นพล็อตเรื่องที่แบบ น่าดูอ่ะหลายช็อตมันลุ้นตลอดจนถึงจนจบเลยนะฮะและแต่ละบทบาทของนักแสดงก็เล่นได้ดีมากในเรื่องนี้ฮะ ก็ถือว่า คือมันเป็นความชอบอย่างหนึ่งเลยกับบทของเรื่องนี้จะเลยนำมาสร้างตื่นเต้น <laughs> เอานะตื่นเต้นแต่ก็ภูมิใจนะฮะก็อยากผลิตหนังดีๆซึ่งเป็นหนังของคนไทยนะครับ ออกสู่สากลแล้วก็ให้ทุกคนได้ชมหนังดีๆกันนะฮะเขาบอกว่าทำแล้วต้องทำให้สุดจริงไหมฮะ <laughs> ทำไม่สุดอย่าทำนะฮะคราวนี้ผมก็เลยเอ๊ะ อยากลองเล่นดูด้วยนะครับก็ได้เล่นเป็นบทเจ๊ เจ๊ที่คุมคอนโดมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายในคอนโดซึ่งแบบลึกลับซ่อนเงื่อนอะไรประมาณนี้นะฮะหลายๆอย่างอะครับมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวนำบทบาทด้วยก็รู้สึกว่าได้พลิก character ตัวเองนะฮะก็รู้สึกดีครับ
ทิศทางของหนังเรื่องนี้นอกจากเราจะนำภาพยนตร์เข้าโรงแล้วนะคะแล้วก็ ทิศทางการนำเสนอก็คือยังจะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆทั้ง Pay TV SVOD ต่างๆที่ตอนนี้กำลังเข้ามาตีตลาดภาพยนตร์ในประเทศอะค่ะไม่ว่าจะเป็นAmazon Prime Netflix ช่องทางออนไลน์ต่างๆค่ะปีหน้าเนี่ยมันน่าจะเป็นปีที่สดใสของวงการภาพยนตร์ไทยอะค่ะแล้วก็อยากจะเป็นเรื่องแรกๆที่เปิดทางให้กับภาพยนตร์ไทยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดหน่อยครับก็เราก็พยายามทำเต็มที่ครับผมแล้วก็ทำการบ้านหนักมากแล้วก็ ไปเรียนการแสดงเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่อินดี้แล้วก็พี่ไอซ์และทุกๆคนในทีมงานครับที่แบบช่วยกันส่งบทให้มันถึง ผ่านไปได้ง่ายครับรับบทเป็นไปครับผมเด็กเนิร์ดครับผมเด็กเนิร์ดที่ ค่อนข้างที่จะมีความรู้เยอะครับผมแต่เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวไปฝากติดตามดีกว่าครับผม
รู้สึกดีครับ รู้สึก happy ครับ ก็ได้ทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคน happy ครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เล่นหนังแนวไซเบอร์อย่างที่อาจารย์บอกครับ ก็มีความลึกลับ มีความแบบสอบสวนกันไปมา ก็สนุกดีครับ แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นเกม และเรื่องนี้ก็คือเป็นเกมที่เราจะเข้าไปเล่นจริง ๆ ไม่ห่างเท่าไหร่วิธีการพูดการอะไรผู้กำกับ brief มาก็บอกว่า ตอนที่เจอเราครั้งแรกเขาบอกให้เราเล่นเป็นเราพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยการเข้า character กับเพื่อนกับอะไรก็มีแนวทางอีกอย่างหนึ่งครับรับบทเป็นพีทครับ ใช่ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของเมธแล้วก็ไปครับ
หลงรับบทเป็นเมธครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไม่ไกลจากตัวหลงเท่าไหร่ครับผมก็มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตใกล้ๆกัน แต่ว่าตัวเมธเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง deep down มาก ในเรื่องของการแบบว่าการใช้ชีวิตก็คือจะ เหมือนเป็นจุดเกือบต่ำสุดของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเลยครับผมคือต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลตัวเองกับน้องให้รอดผมเป็นหนังเรื่องแรกของหลงเลยครับผมก็ถามว่ายากไหมยากพอสมควรครับ เพราะว่าเราต้องใช้จินตนาการในการถ่ายกับCG ต่างๆ อะไรเงี้ยครับผมค่อนข้างยาก
แองจี้ค่ะ ก็จะเป็น แบบว่าเจ๊โหดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะคุมทุกอย่าง คิดว่าคุมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุมเกม เป็นเรื่องแรกค่ะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องแรกเนอะมันก็ feel เหมือนตอนเราเล่นละครเรื่องแรกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทีมงานอาจารย์พี่ใบบอลรวมถึงน้องๆทุกคนก็คือน่ารักทุกคนเลย แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่มีฝีมือค่ะ
ผมก๊อตสุทธิรักษ์สีทองกุลจ้ะรับบทเป็นจุดเริ่มต้นของเกมที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมีเกมเกมนี้ มาตามล่าอะไรในเกมเกมนี้ ผมกับคุณพี จุดเริ่มต้นของเกมมาตามหาสิ่งสิ่งหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ ถูกต้องครับผม คือยากมากเพราะว่าเรื่องนี้ผู้กำกับบอกว่าไอ้ก๊อต มึงต้องไม่ตลกนะ มึงต้องอยู่นิ่งๆของมึงนะ ซึ่งมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ แต่ว่าผมก็ต้องพยายามทำให้ได้ ใช่ครับผม
ขอปิดไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย ใช่ต้องปิดนะ
ใช่ต้องปิด ดู backdrop หน้าตาใจดีอย่างนี้จะเป็นอะไรได้ อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้ เก็บไว้ก่อนแต่นี่แหละเป็นอะไร เป็นเมธ
ตอนเด็ก
ตอนเด็กครับ เรื่องนี้จะมีปัจจุบันมีอนาคตมีอดีต งั้นต้องไปลุ้นกันเราไม่เล่าเราปิดวันที่ 9 มีนาคม
ใช่
เราเปิดครับ
ครับสวัสดีครับพี่กิตเมธนะครับเล่นคู่กับ ไอ้ก๊อตดีกว่าเนี่ยไอ้ก๊อตเลยกัน
คุณก๊อตคุณ
อ๋อคุณก๊อตนะฮะนี่เล่นกับคุณก๊อตนี่
ตื่นเต้นมากคุณก๊อฟเป็นคนเก่งครับแล้วเป็นหนังเรื่องแรกของผมด้วยครับผมก็ทำการบ้านพอสมควรแล้วต้องขอบคุณอาจารย์หนึ่งและคุณใบบอลและพี่ๆนักแสดงทุกคนพี่อินดี้อวอทุกคนครับ
ยังไงก็ฝากนะคะภาพยนตร์เรื่องเกมล่าตายนะคะซึ่งจะเข้าวันที่ 9 มีนาคมนี้นะคะรับรองว่าเป็น แนวภาพยนตร์ที่ทุกคนจะต้องได้ลุ้นทุกแบบทุกวินาทีทุกๆเสี้ยววินาทีเลยค่ะมีอะไรที่พลิกอยู่ตลอดเวลายังไงก็ฝากด้วยนะคะ
เมตานิวส์ครบสบทุกข่าว